คุณผู้ชมผมละท้อจริงๆแป๊บแป๊บทำไมเราเป็น noob แป๊บแป๊บนะ เราใส่ skin นี้มานะทำไมเราเป็น noob เออช่างมันเถอะ ก็คุณผู้ชม ตั้งแต่อัปเดตไอเนี้ยมาใหม่อ่ะ เออ อัปเดต ที่มันเป็นตัวบอสใหญ่ของ Squid Game อ่ะมา คุณก็นั่งหา map ไปเถอะ หายังไงไปก็หาไม่เจอหาจนผมท้อแล้วอ่ะ เมื่อกี้ก็เพิ่งเล่นจบไปแบบมา หายากอะไรกันนั้น ขนาดนั้น เอาเป็นว่าครั้งหน้าที่มันมีอัปเดตเป็นพวก map แบบเนี้ย ถ้าผมโชคดีเจอแบบอัดคลิปได้ทัน หรือว่าดวงดีเจอ map ผมก็จะทำนะ แต่ถ้าผมไม่เจอก็ให้คุณผู้ชมรู้ไว้ว่ามันไม่เจอจริงๆ ท้อเลย เพราะว่าถ้านั่งรอหา map ไปเรื่อยๆอ่ะไม่ได้ลงคลิปแน่นอน นั่นแหละ ก็อัปเดตครั้งเนี้ยคือเขาเหมือนจะ re แบบหน้าตา perk ไปหมดเลย แต่ความสามารถยังเหมือนเดิมอะนะ ก็เนี่ย perk มันก็จะเป็นสายของมันเลย ก็อันเนี้ยคือ จะเรียกยังไงดี เป็นสายเกี่ยวกับใช้กับตัวเองอะ่ะ ใช้ด้วยตัวเอง อันนี้เป็นพวก perk ที่เอาไว้แบบ เก็บของจิปาถะเอ้ยเก็บของจิปาถะหรือไม่ก็แอบเป็นสายฟาร์มแล้วกันนะรูปกระเป๋าอะส่วนที่มันรูปมือใช้กับตัวเอง ส่วนไอ้พวกนี้คือเป็น perk ที่ซื้อได้ทั่วไป น่าจะใช่ ซื้อได้ทั่วไปตามร้านค้า perk ที่มันคือหลอดไฟก็คือ perk ที่ใช้กับไฟฉายโดยเฉพาะนะฮะ แล้วพวก perk ธรรมดาก็ยังอยู่นะ ก็ Smart Planning ที่มันเป็นรูปกระเป๋าก็ยังอยู่ perk รูปอีเวนต์ก็ยังอยู่ แต่ว่ามันมีอัปเดตมาอีกแล้ว ใช่ กูก็ยอมรับไม่ผิด ในหน้าอีเวนต์เนี่ย มันมี perk ใหม่มา2 perk perk อันแรกก็คือจะทำให้วิ่งเร็ว แล้วก็ไอ้เครื่องเนี้ยMetal Detector เนี่ย สามารถหาเหรียญแล้วก็ EXP พร้อมกันได้ ก็คือเก็บเหรียญปุ๊บก็ได้ EXP แล้วก็ได้ point ด้วย ใช่ นั่นแหละ ก็อันนี้ก็จะเป็น perk เกี่ยวกับวิ่งเร็ว แล้วก็cooldown เครื่องโซน่าเร็วขึ้น แล้วก็สามารถตรวจจับ Survivor ได้เหมือนกัน ก็คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าโซน่าคืออะไร เอาความจริงผมก็ขี้เกียจเลื่อนอะไร มันมีระบบเลื่อนอัตโนมัติไหม เฮ้ยอ๋อหาในนี้ก็คงจะเจอ มา คุณผู้ชมก็ต้องทนดูหน่อยนะ เลื่อนอย่างนาน ก็เนี่ยโซน่าเนี่ยมันจะ cooldown เร็วขึ้น cooldown เร็วขึ้นแถมยังตรวจจับ survivor ได้ตรวจจับฆาตกรก็ได้ นั่นแหละ แล้วที่เหลือก็จะเป็นพวกอัปเดต skin perk อะไรพวกนี้ นั่นแหละก็มีเท่านี้แหละคุณผู้ชม ถ้าผมดวงดีพอตอนท้ายคลิปอาจจะมีแบบรีวิวพวก map พวกนี้นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ map พวกนี้มันหน้าตาเป็นยังไง นั่นแหละตามนั้น ก็ ผมอาจจะไม่ได้รีวิวจริงๆก็ขอโทษด้วยนะ คือถ้ารีวิวปุ๊บก็ไม่ต้องทำคลิปกันพอดีอ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ